สวัสดีทุกคนนี่เราตัวเล็กเองนะ ในที่สุดก็ได้มาเอาหมักแซวสักที หลังจากที่เราแวะนั่นแวะนี่ตั้งหลายที่ ต้นนี้ไม่ใช่ต้นของเรานะคะ ต้นนี้เป็นต้นของน้าเราที่อยู่นาข้างๆ บอกเลยว่าต้นนี้ผลมันออกดกมากแล้วก็ลูกใหญ่มากด้วย ที่สำคัญปีนง่าย และอีกข้อหนึ่งนั้นก็คือน้องปลอดภัยนะ เพราะว่าต้นนี้ไม่มีเจ้าถิ่นเพราะว่าอีกต้นหนึ่งจากคลิปที่แล้วเนาะเจ้าถิ่นนะลังเบ้อเร่อเลย ซึ่งมันก็จะเสี่ยงเกินไปกับการที่เราจะเก็บหมักแซวไปฝากน้องที่พะเยาเนาะ ตอนนี้น้องเราก็จะเรียนจบแล้วเหลืออีกแค่เทอมเดียว เดี๋ยวเราจะส่งอันนี้ไปให้น้องกินนะทุกคน ส่วนใครที่สงสัยว่าคลิปที่แล้วเราเจอเจ้าถิ่นรังใหญ่แค่ไหนให้ไปติดตามกันได้นะคะ เอาทุกคนเดี๋ยวเราก่อนจะกลับบ้านจะขอแม่พาไปดู น้ำตกเล็กๆที่ปลายนาเราเนาะ เป็นที่ที่แบบว่าเราชอบแอบไปเล่นน้ำบ่อยมาก เป็นน้ำตกที่แบบ เด็กทุกคนที่อยู่แถวเนี้ยจะชอบไปเล่นเพราะว่าน้ำมันเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้เราขอเก็บบักแซวกลับบ้านก่อนนะทุกคน ตัวนี้คืออยากจะบอกว่าได้เยอะมากเลย แล้วก็ลูกใหญ่มาก แต่ว่าเราจะเอาไปไว้ที่รถก่อนนะทุกคน เพราะว่าเราจะไปดูน้ำตกกัน ถ้าใครอยากจะดูติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะ เพราะว่าคลิปนี้เขาจะตัดจบแค่นี้ก่อน บ๊ายบายจ้า